เรื่องอย่างเดียวนี่นะครับจะพาทุกคนมาลอกท่อเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำท่วม น้ำขังระบายไม่ทันสาเหตุเพราะว่านี่นะฮะ ท่อตันที่ผมยืนอยู่เนี่ยฮะ ระดับน้ำเนี่ยแค่สามสิบเซนติเมตรเท่านั้นนอกนั้นนะครับเป็นทรายจมไปเลยฮะตอนนี้ผมโดนทรายดูดเอาละครับวันนี้เราจะมาช่วยพี่ๆเขาทำงานนี้กันนะฮะ เอาละครับทุกคนผมจะลงมาดูท่อฮะ เข้ามาแล้วข้างในนี้ เห็นได้ว่าโคลนเนี่ยอยู่สูงมากเลย ดูตัวผมครับ นี่ดูระดับโคลน โอ้โห เท่ากับระดับน้ำเลยฮะนี่แหละเป็นสาเหตุ ของ ท่อตันนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาสวยลงแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห นี่แหละฮะการทำงาน ใครก็สวยดึงไป ไหวพี่ทั้งสองคนไหม
เอาอยู่ นี่คือฝั่งนู้นป่ะฝั่งนู้นป่ะมันมีที่มันมีที่ปลาย
หนึ่ง ผมมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย บก
ถามรอบเดียวนะ
โหนี่ ท่านบกส่งผมมาทำข่าวอะไรครับเนี่ยวันนี้มุดท่อลอกท่อ โอ้โหนี่ต้องมาตักขี้เลนดีครับกับพี่ๆพวกเขาน่ารักมากเลยการทำงานแบบนี้นะผมบอกว่าเป็นนักโทษเนี่ยชั้นดี ไม่เกินสามปีครึ่งเนี่ยเขาได้ออกไป พิเศษกว่านั้นเขาบอกว่า ใครที่มาทำงานแบบนี้ถ้าติดสามปีใช่ไหมฮะแล้วมาทำงานประมาณสักปีครึ่งเนี่ย คุณสามารถออกได้เลยเพราะว่าทำหนึ่งวันลดโทษหนึ่งวันคูณไปเลยฮะที่สำคัญนะครับการทำงานนี้ได้ตังค์ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าเงินปันผลบางคนทำงานเนี่ยได้เงินกลับบ้านนะครับ สามสี่หมื่นออกไปเนี่ยมีเงินติดกระเป๋าไปแน่นอนไปตั้งตัวไป สร้างอนาคตพวกเขา การทำงานในวันนี้ผมแทบไม่ทำอะไรเลยครับตะโกนอย่างเดียว <laughs> พี่พี่เขาสุดยอด ขอบคุณมากครับพี่พี่ ขอบคุณครับ